คนมีองค์นั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนคนหนึ่งได้จริงๆ หรือเป็นแค่เรื่องงมงายพร่ำเพ้อละเมอไป ในยามเช้าวันใหม่วันนี้ ได้นั่งคิดคำหนึ่งย้อนกลับไป เมื่อปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ทำให้คิดไปได้อย่างยาวนาน เหมือนกับอยู่ในวังวนของชีวิตบุญธรรมกรรมแต่ง ที่ได้เชื่อมต่อโยงใยได้ เป็นวงรอบยาวนานถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ปี ที่มีจุดเชื่อมต่อ ต่อต่อมาอีก สามร้อย กว่าปี และเชื่อมมายัง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ที่ผ่านมา จนณถึงเวลานี้ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใกล้จะถึงวันสิ้นปี ใยบัวเริ่มรู้ว่าตัวเองมีองค์เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตอนนั้นใยบัวมีอายุ สามสิบเจ็ด ปี กำลังอยู่ในวัยคนทำงาน ที่เจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการ ได้เลื่อนระดับเป็นผู้บริหารในหน่วยงานขนาดกลาง ที่บรรจุแต่งตั้งเลื่อนระดับให้สูงขึ้น จึงจำเป็นต้องย้ายที่ทำงานเพื่อไปรับตำแหน่งใหม่ ยังเมืองลำพูน หรือเมืองหริภุญชัยเมื่อเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่ผ่านมา พอพูดถึงใยบัวให้ผู้ชมได้นึกภาพออกว่า ใยบัวนั้นเป็นหญิงสาวชาวเหนือ บ้านเกิดที่เชียงใหม่ มีผิวสองสี รูปร่างผอมสูงพอประมาณ ตามมาตรฐานของหญิงไทย บรรพบุรุษของใยบัว หรือพูดง่ายๆก็คือปู่ย่าตายาย ที่คนทางเหนือจะเรียกว่าอุ๊ย รวมทั้งหมด พูดถึงปู่ย่าของยายบัวและตายาย ให้ฟังกันชัดๆก็คือ ย่ายาย ที่เรียกว่าอุ๊ยนั้นเป็นคนเชียงใหม่ เป็นลูกโทนทั้งสองครอบครัว คือลูกสาวคนเดียวของพ่อแม่ มีที่ดินไร่นาอยู่จำนวนมาก ในต่างอำเภอของเมืองเชียงใหม่ ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ส่วนตาและปู่ ที่เรียกว่าอากง เป็นคนจีน ย้ายถิ่นฐานมาจากเมืองจีน หอบเสื่อผืนหมอนใบมากับพ่อแม่ ล่องเรือมาตามแม่น้ำ ดังนั้นยายบัวจึงเป็นลูกครึ่ง คนไทยเหนือกับคนจีน เมื่อยายบัวเป็นลูก เมื่อพ่อแม่ของยายบัวเป็นลูกครึ่ง ไทยเหนือกับคนจีนแล้ว ยายบัวก็ต้องเป็นลูกครึ่งด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับหน้าตาของยายบัวนั้น จะบอกยังไงนะ ว่าสวยหรือไม่ เมื่อตอนอายุ สามสิบเจ็ด ปี มีคนมาทักยายบัวว่า เหมือนกับรูปของแม่จามเทวี ที่ใส่ชุด ชุดไทย สีเขียว เขียวน้ำเงิน เกล้าผมมวยสูง เขาก็บอกอีกว่า ยามใดที่ยายบัวโกรธก็ยิ่งจะเหมือนรูปนี้มาก ส่วนนิสัยใจคอ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง เป็นหัวหน้ากองที่รับผิดชอบลูกน้องจำนวนมาก เป็นคนพูดตรง ปากกับใจตรงกัน นิสัยใจคอนั้นหรือ เหมือนนักเลง เหมือนผู้ชายในร่างผู้หญิง ไม่ชอบคนที่ดูถูก ส่วนจิตใจนั้น ยายบัวเป็นคนดี มีความเมตตา ไม่ละลานผู้อื่น ให้เกียรติทุกๆคนไม่ว่าจะยากดีมีจน ใยบัวนั้นคิดเสมอว่า ทุกคนมีค่าของความเป็นคนเหมือนเหมือนกัน นำมาเล่าสู่กันฟัง ถึงคนมีองค์ของใยบัว ที่ได้พบกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เป็นประสบการณ์ที่ยาวนานกว่า ยี่สิบสี่ ปี พอพูดถึงมาเรื่องประสบการณ์ส่วนตัวของใยบัวแล้ว ขอให้ท่านผู้ชมโปรดได้ใช้วิจารณญาณในการรับชม ประสบการณ์ส่วนตัวที่เกิดขึ้นกับใยบัวนั้น คิดว่าคนส่วนมากนะ ที่มีองค์ หรือมีบารมีติดจิตมา ไม่ว่าจากกี่ภพกี่ชาติ กี่ร้อยกี่พันปีมานานแล้ว ก็มักจะเริ่มและรู้ตัวว่าตัวเองนั้นผิดปกติ เหมือนถูกบีบ บีบอย่างหนักในทุกๆด้าน ทุกๆอย่าง ประมาณอายุ สามสิบ กว่าปี ใกล้ๆ สี่สิบ ปี เพราะบุญทำกรรมแต่งในชาตินี้ทำตั้งแต่เกิด รอดมาจนเป็นทารก จนถึงวัยทำงาน มาคิดตั้งเนื้อตั้งตัว คนที่ตั้งตัวได้ก็เกือบ สี่สิบ ปี ช่วงอายุ สี่สิบ ปี น่าจะสะสมบาปบุญคุณโทษไว้มากพอ พร้อมกับว่ามีพลังงานบางอย่าง ที่เรามองไม่เห็น ที่มาตามสายยาน มารวมตัวกัน จึงสามารถส่งผลกระทบให้รู้เห็นถึงพลังงานบางอย่าง หรือที่ได้ยินกันบ่อยๆว่า คนมีองค์ที่เกิดขึ้นมาตามสายยาน ด้วยความเชื่อและศรัทธาที่บันดาลความศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดขึ้นมาเรากับปาฏิหาริย์ เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อ ถ้าหากคนนั้นไม่เคยได้พบได้เจอมากับตัวเอง เป็นเรื่องธรรมดาที่คนคนนั้นเขาจะไม่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องสิ่งเหล่านี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ไม่ใช่คำว่าบังเอิญ แต่เกิดขึ้นมา เมื่อทุกอย่างมันถึงเวลา ไม่มีใครสามารถที่จะหลีกเลี่ยงหรือปฏิเสธได้ เนื่องจากว่าบุญบุญกับบารมีที่สร้างสมด้วยกันมา ทั้งบุญและบาป กรรมดีกรรมชั่ว จะส่งผลมาให้เราได้มาพบเจอกันในชาตินี้ ภพนี้ ไม่ว่าจะมาแบบเป็นคู่ทุกข์คู่ยาก คู่กรรมคู่เวร คู่บุญ คู่วาสนา หรือจะมาในรูปแบบเจ้ากรรมนายเวร และเมื่อหมดเวรหมดกรรมหมดวาสนา ถึงเวลานั้นเราก็ต้องจากกันไปนั่นเอง คนที่มีองค์ติดจิตใจมาตามสายยาน ประมาณอายุสามสิบกว่ากว่าเกือบจะสี่สิบปีนั้น ทุกคนจะต้องถูกบีบถูกรุมเร้าด้วยวิบากกรรม ไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติ หรือเป็นวิบากกรรมใหม่ที่เราได้สร้างมาในชาตินี้ ในเกือบจะทุกด้าน ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องคน จะทุกข์มากทุกข์น้อยก็คงจะแล้วแต่คนและแตกต่างกันไปตามบุญตามกรรม เหมือนที่ได้ยินกันมาจนติดหูว่า ไม่มีมารบารมีก็ไม่เกิด นั่นแหละ คงมีคนอยากรู้มากว่า แล้วกี่วันกี่เดือนกี่ปี ถึงจะรู้ว่าเป็นคนมีองค์ และเป็นองค์อะไร อยู่ในสายยานไหน พอสรุปได้ว่า สายยานนั้นมีอยู่สามสายยานหลักๆ สายยานที่หนึ่งเป็นสายยานผู้ปฏิบัติ ในอดีตชาติ ก็จะเป็น เช่นพระภิกษุสงฆ์ สมณะชีพราหมณ์นักพจน์นักบวชฤาษีชีไพร หรือพระโพธิสัตว์ สายยานที่สองก็เป็นสายยานกษัตริย์หรือนักรบ สายยานที่สามก็เป็นสายยานนาคราช และคนที่มีองค์นั้นก็อาจจะมีสายยานทุกสายยานที่กล่าวมานี้ หรือมีบางสายยานก็ได้เช่นเดียวกัน ใยบัวเองก็เริ่มจากคนที่ไม่รู้ นับจากศูนย์ ขึ้นมาหนึ่ง ได้จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในความเชื่อและศรัทธา ใช้เวลาเรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ในชีวิตจริงจากประสบการณ์จริง รวมมาทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ปี ที่ได้รู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง และเวรกรรมนั้นมีจริง พูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำเต็มร้อยก็คือในปีที่ ยี่สิบสี่ ที่เป็นคนมีองค์นั่นเอง ก็คือ ปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คลิปต่อไปเราจะเล่าเรื่องคนมีองค์ของใยบัว เริ่มตอนปฐมฤกษ์คือตอนแรก ที่เกิดขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่เมืองลำพูน หรือเมืองหริภุญชัยเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปี ในชีวิตจริง ชาตินี้ก็เริ่มเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ทุกสิ่งทุกอย่างมันโยงใย ย้อนกลับไปตามวังวน ย้อนไปตามวังวนพลังจิต บุญธรรมกรรมแต่ง ที่ยาวนาน ที่ยาวนานตามสายยาน กลับไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ปี ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ใยบัวต้องเผชิญกับวิบากกรรมอะไรบ้าง จะหนักหนาสาหัสกับชีวิตมากหรือไม่ แล้วใยบัว พยายามหาหนทางเพื่อเอาชีวิตรอดมาได้อย่างไรกันบ้าง กับ ยี่สิบสี่ ปี ประสบการณ์ของคนมีองค์ อย่าพลาดชมคลิปต่อๆไป จะนำมาเล่าร้อยเรียงเป็นคลิปซีรีส์ที่เน้นสิ่งสำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นจริงกับชีวิตของใยบัว เมื่อทุกท่านได้ตามฟังกัน จนถึงตอนจบสุดท้าย จะได้ข้อคิดมากมาย ที่จะเชื่อได้มากน้อยแค่ไหนกับคนมีองค์ จะกี่เปอร์เซ็นต์ จะเต็มร้อยไหม แล้วตัวเองนั้นจะต้องทำตัวอย่างไรดี จะเป็นคำตอบ ที่มีอยู่ในหัวของคนที่เริ่มจะมีองค์ ที่มีสิ่งผิดปกติได้เกิดขึ้นมากระทบจิตใจแล้ว ที่กำลังเผชิญวิบากกรรม เผชิญความลำบาก และอยากหาหนทางหลุดพ้น และอยากได้คำตอบ ในคลิปเล่า ต่อไปนี้ จะมีสาระแนวทางและมีคำตอบให้กับทุกๆท่าน ที่จะเป็นคนที่คิดว่าจะเป็นคนมีองค์ สอดแทรกสาระ และมีคำตอบให้ทุกคลิปทุกตอนอย่างแน่นอน เรื่องเล่าของใยบัวจะเล่าติดต่อกันทุกวัน เล่าให้ต่อเนื่อง เล่าแบบไม่มีการเขียนเล่า เพื่อวัตถุประสงค์ให้เรื่องเล่ามันโยงใยต่อเนื่องกัน ไม่ต้องเสียเวลาในการรอคอย เรื่องเล่าคนมีองค์ของใยบัว ที่เล่ามาจากประสบการณ์จริง ยี่สิบสี่ ปี แต่เราจะเล่าเฉพาะแก่นเนื้อในสาระสำคัญสำคัญที่จะนำไปใช้ได้จริง เวลาเล่าประมาณ สามสิบ วัน จะมากจะน้อยกว่านี้ ก็คงอีกไม่กี่วัน โปรดให้กำลังใจเรื่องเล่าคนมีองค์ของใยบัว จะเผยแพร่ในช่อง YouTube ช่องใหม่ที่ยังไม่ได้สร้างรายได้ใดๆในตอนนี้ ช่อง YouTube เล่าตามสายยาน โปรดกิจโปรดให้กำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ปลอโปรดอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสามารถชมคลิปเรื่องเล่ากันได้อย่างต่อเนื่องไปจนจบ ได้อย่างสบายใจกันเลยทีเดียว คลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วอย่าลืมกลับมาพบกันชมคลิปตอนที่หนึ่ง เริ่มใยบัวเป็นคนมีองค์ ในเร็วๆนี้ สวัสดีค่ะ